สี่ห้าเก้า เนี่ยก็ออกมาในตรงนี้ สามห้าแปด นี่ ก็ออกนะครับในที่ห้าแปดสาม อ่าสี่สอง เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดูเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรลับนะครับสูตรลับ หนึ่งหนึ่งนะครับสูตรลับหนึ่งหนึ่ง เฉพาะงวดวันที่หนึ่งงวดที่แล้วนะครับสูตรลับสิบหก สิบหก นะ ไปเข้าข้างหน้านะไปออกข้างหน้านี่ ห้าแปดนะครับเสียดายเนาะตรงนี้ก็มาห้าสามนะเออนะครับไม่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 มาแบบนี้เลยนะเออนะครับแต่ถ้าจับดีๆนี่ก็ไม่แน่เนาะสามตัวก็ได้นี่ เนี่ยเอาชุดหลังๆเนี่ยเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ยก็เป็นชุดหลังๆเนี่ย เนี่ยชุดหลังๆเนี่ยก็ไม่แน่นะอาจจะสามตัวก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวรอในงวดวันที่สิบหกกันยาแล้วกันเนาะว่าจะได้นะครับในที่ในเลขไหนสำหรับในงวดนี้นะครับก็จะเป็นในวันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งซึ่งในสูตรลับนะครับก็ในงวดที่แล้วเนาะ ที่ลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับผลในงวดนั้นนี่ออกก็จะเป็นในที่ใน ห้า ห้าเก้าสี่นะครับแล้วก็หนึ่งสี่ เนาะ เฉียดไปนะครับ ได้แค่รางวัลเฉียดนะครับนี่ก็มาตัวโต๊ดอีกแล้วเนาะนะครับไปออกข้างหน้าอีกแล้วนะนะครับ สูตรนี้นี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับในสูตรลับนะครับสูตรลับหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับเนาะเนี่ย ก็ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเข้าล่างเข้าบนบน บนบนบนถ้าส่วนเยอะนะครับแล้วก็มาล่างแล้วก็ในงวด นั้นนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ผมก็เน้นให้บนนั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่าบนมาเยอะนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับเพราะว่าในงวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนแล้วก็จะมาจับมาชนกันกับในสูตรนี้ ซึ่งงวดที่แล้วไม่มานะครับ ไปออกในชุดนี้เหมือนเดิมเนี่ย ชุดของงวดที่ออกห้าเก้าสี่เนี่ย หรือว่าจะเป็นในชุดนี้อีกนะครับที่มาอีก หรือไม่มันจะออกย้อนหลังไปในชุดนี้ไหมนะครับแต่ผมว่านี่แหละ กลัวจะมาในชุดนี้แหละ เนาะ เนี่ย จับไปเลยเนี่ยผมว่าเนี่ยในชุดเดิมเนี่ย สี่ห้าเก้า เนี่ยก็ออกมาในตรงนี้ สามห้าแปด นี่ ก็ออกนะครับในที่ห้าแปดสาม อ่าสี่สอง เนี่ย ผมว่าน่าจะวนอยู่ในนี้แหละนะครับ เนาะ จะเป็นในชุดไหนนะครับซึ่งมันมีในชุดในนี้แหละนะครับที่ไปชนกันกับในสูตรเลขสามตัวที่ผมจับให้ไป นะ ในงวดนี้นี่ผมว่า หก ไม่หกก็ห้าละนะครับที่จะมาบนอีกนะ ถ้าเลขสี่นี่ก็ ผมคิดว่าไม่น่าจะมาอีกแล้วแหละนะครับเนาะสลับในที่เลขสี่ใครชอบในชุดไหนก็ลองนำไปจับนะครับ ซึ่งสูตรนี้มาจากไหนก็มาจากในที่ในสูตรหลักร้อยสูตรนี้แหละนะครับ แล้วก็ในงวดที่แล้วนี่ผลออกก็จะเป็นในที่ ห้าแปดสาม หลักร้อยไม่มาเนาะนะครับงวดก่อนยังมาเลยเออนะครับหลังๆนี่สลับเข้าสลับหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสลับในงวดล่าสุดนี้ก็คำนวณให้แล้วนะครับ สูตรนี้เป็นหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งเนาะ เลขหกตัวตรงๆนี่ก็ตามต่อนะครับในงวดนี้ได้เจ็ดแล้วก็ในสูตรหลักร้อยนี้ ก็จะได้ในที่ในสามแล้วก็สี่ ก็มารอผลแล้วกันนะครับว่าจะออกในที่ในเลขไหนนะครับ ก็สถิติ สอง สาม สอง สามมาสองเออนะครับเนี่ย ในงวดที่มันเหมือนกันเนี่ยมันก็มาในหลักหน่วยเหมือนกันนะครับมาสองนี่ เนี่ยในงวดที่แล้วนี่สอง สามก็มาสามในหลักหน่วยเออหรือว่าต้องเอาในที่มันที่คำนวณได้เหมือนกันเนี่ยเนาะ ห้า หกเนี่ยก็มาห้า ห้า หกเนี่ยก็มาหก แต่ก็สาม สี่เนาะ ยังไม่มีในงวดที่คำนวณได้สาม สี่เลยนะครับ นี่แหละ ก็เริ่มใช้จริงๆนี่ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมแต่มันก็มีสาม สี่อยู่ นี่นะครับ สาม สี่ในงวดนี้ นี่ในงวดออกสามศูนย์สี่อันนี้มันเป็นคำนวณย้อนหลังนะครับมันยังไม่ได้ลงจริงๆให้นะครับเนาะ อ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับหรือมันจะออกคล้ายๆกันกับในเนี้ย แต่ผมว่าสามน่ะสามน่าจะมาบนนะครับถ้าให้เลือกเอาสามกับสี่เนี่ยผมเลือกเอาในที่สามมากกว่านะครับถ้าสามนี่ก็ จะอยู่ในชุด ในนี้แล้วกันนะครับเนาะเนี่ยเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดนี้ก็ลองนำจับนะครับสามตัวนะครับสามตัวด้วยก็ดีนะครับเนาะเผื่อจะโชคดีติดไว้น้อยๆนะนะครับออกมาแล้วจะเสียดายนะครับเนาะเนี่ย เออนะครับ แต่ถ้าลอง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 จับนะครับจับแบบนี้แหละสูตรแบบนี้แหละนะครับในงวดล่าสุดนี้ก็จะได้นะครับ ก็หลักร้อยเนาะ หลักร้อยเป็นสามกับสี่เอาสามกับสี่ตั้งไว้ แล้วก็นำหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยของสูตรอะไรดี ก็จะเป็นสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์มีสองชุดเนาะ นะครับหลักร้อยก็มันต้องลดแต้มจากสามก็จะเป็นสองแล้วก็หนึ่งเป็นหลักร้อย ก็ได้ที่สอง สอง ในชุดแรกชุดที่สองก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ อ่าหนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ตัวเออ อ่ะหนึ่ง สาม ศูนย์ แล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้าแล้วก็หนึ่ง สี่ ศูนย์ นี่แหละก็ลองดูเนาะเผื่อจะมานะครับในชุดนี้เผื่อจะมาออกในงวดนี้ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะแต่ผมว่านี่แหละนะครับน่าจะเป็นในชุดนี้ เออนะครับ เอ๊มาชุดเดิมเลยเนาะสอง สาม ศูนย์นี่ ศูนย์ สอง สามเนี่ย เนาะ หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์นี่ เนาะเป็นเลขเดิมเลยเนี่ย มีสองชุดเนาะก็ลองติดเลขเดิมไว้ด้วยนะครับสองชุดนี้ แต่ผมว่านี่แหละเอาชุดนี้แหละ อ่ะก็ลองนำไปจับลองนำไปพิจารณากันได้นะครับตอนนั้นแหละนะครับที่เกิดไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรลับหนึ่งหนึ่ง สูตรลับหนึ่งหนึ่งในงวดนี้ก็จะได้นะครับในที่ในเลขนี้ นี่แหละบ่พลาดบ่พลาดงวดนี้นะครับเนาะ หนึ่ง กันยา ในชุดนี้แหละนะครับ ก็ลองลองนำไปจับนะครับไปพิจารณากันได้เนาะสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าไปจับ ถ้าเกิดในสูตรเนี่ยมันก็มาคล้ายๆกันกับในสูตรนี้นี่ นี่เนาะ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม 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 ห้าแล้วก็สาม หนึ่ง มีสาม เจ็ด สาม ห้า สาม เก้าเนาะ เนี่ยหรือจะเป็นในชุดที่เป็นสาม เก้าเนี่ย หรือเป็นสาม เจ็ดเนี่ย แปด แปด หกอันนี้ไม่มีหกเนาะ เนี่ยหรือจะเป็นในที่ในหนึ่ง สอง สาม สี่ชุดเนี่ยที่จะมาในสามตัว อ่ะนี่แหละก็คลิปเต็มๆสูตรเต็มๆนะครับสูตรก็ยังไม่ได้คำนวณให้ดูนะครับก็ผมคำนวณหลังบ้านไว้นะครับนี่แหละก็ใครชอบก็นำไปติดไว้นะครับหรือจะเป็นในเลขนี้นี้จะมาอีกไหมนะครับก็ไม่แน่นะนะครับในปีที่แล้วนี่ก็ยังออกมาเลยนะครับแปด สาม สาม แปดเนาะออกมาสองงวดติดที่ออกล่างนะครับ ปีนี้อาจจะเป็นบนก็ได้นะอาจจะเป็นในที่ในสามแปดที่จะมาออกก็เป็นได้นะครับเนาะเออนะครับปีที่แล้วนี่น่าถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะช่วงกลางๆปีเนาะนะครับที่ออกนี่ อ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับใน งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้สำหรับในงวดของวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยายนก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับสูตรนี้ หรือจะเป็นในนี้แหละ เอาในชุดตั้งแต่ในงวดของวันที่สิบหกนะครับเนาะเนี่ย อ่าไม่ใช่สิเอาชุดตั้งแต่ในงวดของวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งสิงหาเนาะเนี่ยมาใช้ต่อหนึ่งสิงหา สิบหกสิงหา กรกฎาอาอากันยาจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับเนาะ เนี่ยมันอาจจะออกเลขเดิมก็ได้เนาะใช่ว่าไม่เคยออกนะครับเลขเดิมนี่ ก็ไม่แน่สามตัวโอ้คงสามตัวคงไม่ออกชุดเดิมหรอก นะครับเนี่ยในปีที่แล้วนี่ ช่วงช่วงใกล้ๆนี่แหละกันยาตุลานี่แหละเนี่ยเห็นไหมครับ แปดสามเนี่ยแปดสามเนี่ยออกมาสองงวดติดเลยนะครับเนี่ย บนกับล่างนี่ เนี่ยหรือจะเป็นในสามห้าเนี่ยเนี่ย ปีนี้ก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ย หรือใครชอบเจ็ดนี้ก็จิตติดติดเจ็ดไว้ก็ได้นะครับ อ่ะไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับเนาะอ่ะยังไงใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนคลิปไหนนี่ก็รอในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นสูตรหลักร้อยนะครับเนาะ ก็ขอให้สมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับขอให้เฮงรวยๆปังๆกันนะครับใครที่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ